สวัสดีครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ วันนี้เรามาที่เกาะลอยครับศรีราชาชลบุรี ตรงนี้นะครับเป็นที่บูชาของพระพิฆเนศครับ พระศิวะแล้วก็พระแม่กาลีนะครับ มาต่อกันด้านนี้นะครับ เป็นศาลเจ้าครับ เป็นศาลเจ้าเจ้าพ่อ เจ้าพ่ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ใครรู้นะครับ บอกหน่อยนะ ครับด้านนี้ครับเป็นเทพเจ้าผู้ซื่อสัตย์ครับ เทพเจ้ากวนอูนะครับ เอาแล้วสิครับ ตอนนี้สายมูทำงานแล้วนะตรงนี้ครับเทวาสถิตของพระแม่กวนอิมครับ จัดมูไปหนึ่งครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยนะครับ สวยเป็นท่าเรือเป็นเกาะท่าเรือครับ ที่จะข้ามไปเกาะสีชังนะครับ ตรงนี้ครับค่อนข้างสวยนะบรรยากาศดี เอาอีกแล้วทางขึ้นเกาะลอยครับ บันไดพิสูจน์รักแท้มาอีกแล้ว เหนื่อยมาก เอาครับ ตรงนี้ครับก็ถึงบนวัดเกาะลอยนะครับ ก็จะมีพระครับตรงนี้ครับพระพรหมครับ ตรงนี้ครับพระพิฆเนศ แล้วก็มีเทวาสถิตอีกเยอะแยะมากมายครับ ที่นี่นะครับเหมาะกับสายมูจริงๆครับ ที่นี่เหมาะกับสายมูมาก เอาละครับ งานเลี้ยงก็มีวันเลิกลาครับถึงคราวต้องกลับบ้าน แต่ก็รูปภาพที่ได้ครับวันนี้ครับมีพระสังกัจจายครับมีพระอะไรเอ่ยก็ไม่รู้ แต่สวยดีครับชอบ ครับ พบกัน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ